โอ้ยฉันก็ไปหาตาม Titan Camera Blade แล้วนะฉันทำลายเกาะมันได้แล้วแต่มันก็ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะฉันไม่เจอมันมันอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยโอ้เธอเจอมันไหมอ่ะฉันทำลาย Camera Blade ไปแล้วนะฉันก็ด้วยยังไม่เจอมันเลยฉัน Speaker ฉันอยู่นี่เออ เฮ้อ เฮ้อฉันไปอัพเกรดมาแล้วจ้า เออเออกลัวกลัวอ้าอย่ามาจับดูด้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยฉันขอไปตามจีแมนมาต่อสู้นะเฮ้ยมันจะหนีไปไหนของมันวะเฮ้ย เหลือฉันคนเดียวอีกแล้วฉันคงต้องหนีไปด้านหลังแล้วแหละ แกจะหนีไปไหน ฉันมาเป็นเพื่อนไททันสปีกเกอร์นะ ตะลุมบอลโอ้ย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 ฆ่ามัน บันไซบ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทีวีแตกไปดิทีวีแตกไปดิ แตก เอ้ยไอ้นี่จอมันหนานี่แน่มีดจก นี่ก็ต่อยต่อย เออ เออ อาชา มันต้องตายแคน โอ้ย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  โอ้ย เถอะโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเตะฉันซ้ำโอ้ยโอ้ยฉันต้องลุกขึ้นมาก่อนโอ้ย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  โอ้ยเจ็บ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 โอ้ย โอ้ยแน่จริงแกก็ทำลายจอทีวีฉันทั้งหมดดีว่าอ่าขอมันก็จัดให้ โอ้ย เออ ไปกินซะหมัดพิฆาตขวา เออ โอ้ยฉันได้ยินเสียงแจ็คกันน้องกับจีแมนมามาแล้วอ่ะแต่ฉันไม่รู้ว่ามาหรือยังนะถูด ตืด ตืด พวกข้ามาแล้ว ไอ้ฉันมาช่วยแล้วเอ้ย อะไรวะเนี่ย ออกไป โอ้ยไอ้พวกชาวคนไทยยุ่งเรื่องชาวบ้านเออตอนเราบอล โอ้ยโอ้ยฉันต้องวาร์ปหนีก่อนแล้วฉันคือในนั้นทีวีฉันจะมาเสียท่าอย่างนี้ไม่ได้โอ้ย ฉันลุกไม่ขึ้นเลยตอนนี้ฉันเจ็บมาก โอ้ย โอ้ย นี่คือคำสั่งจากแจ็คกันอสทางนั้นทีวีแกหนีไปได้เลยนะหรือแกจะช่วยต่อสู้กันก็ได้โอเคครับ ไอ้ฉันขอด้วยกับไอ้ท่านนะของแม่นี่ก่อน อ๋อ อ๋อ ไททันไททันสปีกเกอร์ฝากที่เหลือด้วยนะฉันแก่แล้วอ่ะฉันหนีแล้ว อุ้ย จีแมนแกจะเอาใช่ไหม ทำไม่เจ็บหรอกเกาะฉันนะ อย่า เธอนาทีวีแกหนีไปเลย โอ้โอเคโอเคโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยทางนั้นทีวีฉันบอกให้แกหนีเดี๋ยวฉันถ่วงเวลาไว้ให้ โอเคโอเค โอ้เมื่อกี้พลังฉันชาร์จไม่เต็มอ่ะขอโทษที ทำอะไร เฮ้ยบอลไม่เจ็บเลยเหรอวะเนี่ย นี่นะนี่นะโอ๊ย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  โอ๊ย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 อ่ะอ่ะอูอีอ่ะอ่ะอูอูอ่ะอ่ะอ่ะอีอีว้า โอ้จีแมนฝากที่เหลือด้วยนะฉันไปแล้ว โอ้ยฉันรู้สึกว่าข้อต่อฉันไม่ค่อยดี เออเอาแกมานี่แกมานี่อย่าตามแจ็คกระดอไป เออเอ้ยแกตามมาฉันมาสิถ้าแกฆ่าฉันมากเพราะฉันมันคือไอ้คนทรยศไง โอ้ยฉันต้องตามมันไปก่อนแล้ว โอ้อ่ะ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 แกไม่รู้แล้ว